เฮ้ยได้เนี่ยช็อตนี้ได้เล่นนะ ลำเต็มเต็มแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย อืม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 แตกเฮ้ยลำบินโหดเดี๋ยว
เข้าห้องทันด้วย มาครับ เล่นกับ Doyser ครั้งแรก เคลียร์คลิปไป wave แรก เสียงเกมหายหายไปเนี่ย wave ที่สองเดี๋ยวรอ Doyser ก่อนนะ โอเค เอาปู Doyser ครับ แล้วก็ไปแท็ก Doyser สองตัว ตามฉบับซาต้านะครับ แล้วก็รับ wave กลาง wave นี้เวลสี่พอดี เจอหน้าใครบิน เฮ้ย โอ้โห มวยมันรู้เหลี่ยมว่ะ มวยมันรู้เหลี่ยม อย่างนี้เราเคลียร์ยากนะ เฮ้ย เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ มาดิ ไปไหนจ๊ะ เอามังกรครับ เฮ้ย ฟินิกซ์ เอ้ย Doyser โดนว่ะ ตายเปล่า เฮ้ย สวนได้อ่ะ ได้มังกรเลยอย่างงี้ อะไรอะฉีป่าเหรอ ฉีป่ามูลาดออฟ เดี๋ยวเคลียร์ wave กลางอีก wave ครับ แล้วก็ค่อยไปช่วยบทนะ เห็นวะ มวยเห็นวะ เห็นแล้วไง เห็นแล้วไง ใส่สุดไปดิ อ้าว อันติโดน
ไม่มีอะไรนะครับ ข้างบนไม่มี creep ละ เดี๋ยวรอเคลียร์กลางเลยดีกว่า ต้องดู wave creep ด้วยนะครับ ไม่ใช่จะไปเติมอย่างเดียว ป่าเคลียร์ โอ้ย ตายปะเนี่ย อื้อหือ เกือบ อ้าว Doyser โอ้โห Doyser ตัวแตก ฟินิกมันแรงอะ
ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเคลียร์กลางแล้วขึ้นบนเลยครับ ห้ามทิ้งเลยนะ wave กลางอะ
An ally has been defeated.
โอ้ย ไม่ตายกันเลย เสี่ยวมวยมันไถวะ ไม่เป็นไร ค่อยบินแล้วกัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่เอา <laughs> ฉี่มันในนี่ไป ออกขวานด้วย นี่มวย อ้าว Doyser ulti
You have defeated an enemy. An ally has been
อุ้ย ข้างล่างมูลา solo queue อ่ะ สี่นาทีแล้วด้วย เอ้า มูลาโดนอะไรตายวะ ไปครับ ไม่มีบินนะ ใช้ skill อย่างเดียว
โจมตี
น่าจะได้ป้อมแล้วมั้ง เราต้องทำเชิงว่าเรามีบินนะ ได้ป้อมแล้ว ไปกลางเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill สอง slow ไว้ครับ มีบินแล้วนะตอนนี้
An ally has been defeated.
โอ้เทลตายวะ โอ้ย บินไม่โดนเลย ฟินิกมันช่ำอยู่นะ อ้าว ulti โดน สวยครับ Doyser
Do not hear the cries of the abandoned.
เราเคลียร์แล้ว ไปกลางครับ slow ให้ slow อีกที
ถูกโจมตี
ไม่มีบินน่ะ <laughs> ไม่มีบินช่วย Doyser อะ โอ้ ulti เพิ่งมา sorry เลย ต้อง flick ออกครับ น่าจะได้ล่างด้วยเนี่ย ได้กลางด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ว่าบนโดนวะเฮ้ย
Been defeated.
เข้าไปแบบนั้นอารัมก็จับสิ
Your tower has been destroyed.
เคลียร์กลางไปครับ มังกรไหมเพื่อน ตีเลยตีเลย อ่าไอ้นี่หลุดเดี่ยวโรนัลโดละ skill สอง slow ไปหนึ่งทีครับ แล้วก็บินตาม
Shut down. An ally has been defeated.
Doyser จับได้อีกแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่มีบินนะครับ โอ้ยโดนจับ <laughs> ใครตีวะ อารัมเกือบตาย แต่มันก็ต้องตีอะนะ ถ้าเป็นอารัมฝั่งเราอะ
Your tower has been destroyed.
ไปรับล่าง
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเคลียร์ล่างอีกเวฟหนึ่งครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เข้ากลางนะ แค่นี้เวฟก็สูงแล้ว เดี๋ยวไปดักเงามูลาดนะครับ ให้เพื่อนเข้าไป บินเลย อ้าว มูลาดมันยังมี skill หนึ่งว่ะ ได้ฉี่มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปรับกลางครับ กลางเข้า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เคลียร์กลางอีก wave หนึ่ง พยายามจะปล่อย creep เล่นตัวเองนะครับ มาเคลียร์ทุกครั้งเลย ไม่งั้นจนแน่นอน เล่นซาตาต้องรวยครับ ช็อตนี้ยังไง อ้าว ulti แล้วบินเลยครับ ไอแอนเน็ต ulti แล้วนะ ปึ๊บ เก็บรอตแต็กมูลาดเงา ไม่กลับเงาเอากลับแล้วเรียบร้อยดิ
Your team has destroyed a tower. Double kill. An ally has been defeated.
ตีป้อมไปเทล เฮ้ย เทลตายปะ โอ้ย มวยมันเหลี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ได้จะลาดนะ Doyser แค่ skill หนึ่งไปเล่นๆเอง ลีครับ ตอนนี้เกมนำมากแล้ว หกศูนย์ ไป เคลียร์กลาง คิดเลยไม่ออกเคลียร์กลางไว้ก่อนครับ <laughs> เพื่อนจะเอามังกรไหม เดี๋ยวรอเทลหน่อยก็ได้เทล ยังไม่ค่อยรวยเลย มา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 
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
เพื่อนเอามังกร Doyser เอาไง Doyser เปิดผมตามอ่ะ
This is the source of the mayhem.
เคลียร์คลิปไป เคลียร์คลิปไป อารามจับเปล่า รอตัวเปิดนะ เราเปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีแอนเน็ตอะ
No mountains are too high to climb.
ตาม Doyser ดีกว่า
The wind cometh! My wings grant my people.
บิน เนี่ย <laughs> ถ้าเราตัวเปิดอย่างเงี้ยแอนเน็ตยังไม่ใช้อันติขัดแล้วเครื่องตกได้เลย
Enemy has been defeated.
กลับบ้านกลับบ้าน เขินไปหนึ่งดอก
These chains cannot keep me down.
อ้าวยีน่า
An ally has been
ยีน่า ยีน่าติดหิน นี่เรามีแข่งสองอันเลย เกมนี้ไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้ครับ
Those who are high above do not hear the
Doyser ไปช่วย Doyser เร็ว ไปช่วย Doyser เร็ว เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปแป๊บ ต้องไปช่วยละ
Ultimate.
โอ้ Doyser ไม่รอด
Shut down.
ฉี่มันหนาไปว่ะ มีไกอาด้วยอะบินดีไหม
Kill.
โอ้โห ต้องบินแล้วช็อตนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องห้า stack ครับ ถึงจะตาย ไม่รู้จะตายปะเนี่ย
เฮ้ยได้เนี่ยช็อตนี้ได้เล่นนะ ลำเต็มเต็มแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอืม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 แตกโอเคสวย
อืม เจ็ดศูนย์เก้าโอ้สกอร์สวยมาก ขึ้นเป็นก่อเกิดเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
เกมนี้น่าจะชิวๆแล้ว ยี่สิบสี่ต่อสิบสอง
My wings grant my people and I
เอา dark ไหมเอา dark ไหม เออเอา dark ดีกว่า wave ล่างเข้า
Is the source of the mayhem.
ผมไม่ชอบนะเห็น wave ตกอะ <laughs> ชอบมาเคลียร์ ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนอะ การเราพลาดด้วยนะ
These chains cannot keep me down.
บินไม่ได้ครับมีอเน็ต ต้องรอเพื่อนเปิดอย่างเดียวเลย อ้าวโอ้ยล้าง ถ้าบินเปิดน่าจะเครื่องตก
This is the source of the mayhem.
อยากบินมากๆ เปิดสักทีอารัม <laughs> อยู่อย่างเงี้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่าปล่อยกลางมาสวย อันตีแล้วอันตีแล้วอันตีแล้ว แต่ว่าไม่มีคีย์ปะดิ เอาสามทางชัวร์ๆแล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
เหลือป้อมล่างครับ ป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่างสามทางไหม
โจมตี Dark Slayer
เจ็บอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเอาต่อป่ะ อ้าวห่วงแต่ป้อมล่างเหรอ ป้อมใหญ่ก็จบอะดี สวยงาม